เมื่อคืนนี้เนี่ยตอนประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะฮะคสช.นะครับก็ออกคำสั่งฉบับที่ 14 ถึง 16 ก็เป็นเรื่องของการเรียกบุคคลเข้ามารายงานตัวเพิ่มเติมนะครับ ที่หอประชุมกองทัพบก ในวันที่ 26 นะครับทั้งหมดเนี่ย38 คนนะครับ คำสั่งที่ 14เนี่ยนะฮะมีอยู่ 30 คน คำสั่งที่ 15 3 คนแล้วก็คำสั่งที่ 16 5 คนนะฮะ คำสั่งที่ 14เนี่ยก็มี นายสารัตน์รัตนาวดีบัณฑิตพิทักษ์สิทธิ์พันตำรวจเอกรวมนครทัพทิมธงชัย นายวัชรพันธ์จันขจรนะครับพลเอกสิงห์ทองพลอยแดงวรวิทย์พลเอกวรวิทย์ชินะนาวิน นายสำราญสายชนะ นายธนเดชเอกอภิวัฒน์นายคมกิจอาวุธเพชรร้อยเอกกฤษ อิสลาพายุนะฮะนายดำรงพิเดชโดนด้วยนะฮะคุณนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด นายรังสีเสรีชัยใจมุ่งนะฮะนายพิเชษสุขจินดาทองนายสมใจไพบูลย์นายอัธชัยอนันตเมฆ จิรายุห่วงทรัพย์สุภลักษณ์นาคบุญนำนะฮะ นางสาวจารุวรรณกุลดิลกนะฮะ นายเยี่ยมยอดศรีมันตระ ขัตติยาสวัสดิผลนะฮะนายนพพรนามเชียงใต้นะฮะมนตรีตั้งเจริญถาวรชาญยุทธเฮงตระกูล นายโสพลเมฆตระกูล นายอนันต์อัศวโภคินโดนด้วยนะฮะ นายเศรษฐาทวีสินโอ้โหนี่สองอสังหาเลยนะฮะนายธวัชชัยวิไลลักษณ์นายเปรมชัยกนสูตรนายอภิชาติจันทร์สกุลพร ส่วนคำสั่งที่15นะครับมี3คนก็มีนายสมชายแว่นแก้ว นายสมหมายสกุลเมตตา นายวิทยาบุรณศิรินะครับ คำสั่งที่16มี5คนนะครับก็มีอาจารย์บรรเจิดสิงห์คเนติอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นะฮะ นายหาริลักษ์สูตบุตรอาจารย์ชัยอนันต์สมุทวนิชอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนะครับนี่นะฮะ
อันนี้คือที่ต้องไปวันนี้เลยนะ
ที่ต้องไปวันนี้ทั้งหมด
วันนี้
38คนอยู่ใน3คำสั่งนะฮะคำสั่งที่14 15 และ16นะฮะ
ใช่ค่ะ